สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับวันนี้พี่ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ได้เรียบเรียงแพ็คใหม่สำหรับการเขาเรียกว่า อัปเดตแพ็คใหม่หลังจากเกมอัปเดตเข้า Play Store นะครับก็ วันนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยสำหรับการรับเข้าเล่นในเซิร์ฟนะครับทั้ง2เซิร์ฟเลยนะครับทั้งเซิร์ฟ PVP และเซิร์ฟ PVE นะครับ ถ้าสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอลิงก์ Facebook ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้ไปก็การรับเข้าเล่นเซิร์ฟต้อง donate 1แพ็คนะครับถึงจะได้รหัสเข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ ก็หลังจากคลิปนี้พี่ลงไปในวิดีโอใน YouTube เลยนะครับ ก่อนอื่นให้เรากด PAK เลยนะครับ กดเข้ามาแล้วก็กดตัวข้างล่างนี้เลยนะครับ กดเข้ามานะครับแล้วก็พิมพ์ข้างหลังให้เป็น อแล้วก็เอเชียนะครับ แล้วก็พิมพ์ T007 นะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นมา2เซิร์ฟเวอร์นะครับเป็นเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP นะครับสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟไหนก็ทักมาขอเข้าเล่นได้นะครับ ทั้ง2เซิร์ฟต้อง donate 1แพ็คนะครับถึงจะได้รหัสเข้าไปเล่น โดยกันในเซิร์ฟนะครับ เนี่ยนะครับกดเข้ามานะครับ แล้วก็กดรหัสผ่านนะครับรหัสตัวนี้ก็จะให้หลังที่ทักมารายงานตัวแล้วก็ donate แพ็ค1แพ็คนะครับถึงได้รหัสเข้าไปเล่นด้วยกันนะครับ เมื่อเข้าเกมมาก็ให้สร้างตัวละครตั้งชื่อตัวละครเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ วิ่งหาที่สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ทักมาเอาแพ็คเริ่มต้นที่ตัวเอง donate ไว้นะครับ ก็เซิร์ฟ PVE นี่ก็จะมีอยู่ประมาณ5แพ็คนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีแพ็คไหนบ้างนะครับสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับ เป็นแพ็ค donate เริ่มต้นนะครับเป็นแพ็ค VIP นะครับสำหรับคนที่เติมนะครับ นี่นะครับก็ เซิร์ฟ PVE นี้ก็เปิดมา ประมาณ 5-6 ปีได้แล้วนะครับ สนใจมาเล่นด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ นี่นะครับก็ เป็นแพ็คที่พี่เตรียมไว้แล้วนะครับ แพ็คแรกก็จะมีนกอาเจนนะครับเป็นนกค่าพลังเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นแพ็คละ20นะครับก็จะเป็นนกค่าพลังเหมือนกันแต่ได้ของในนกแตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับก็จะได้ ขวานดาบหน้าไม้ที่ขุดหินเคียวนะครับ แล้วก็ได้ปืนเทคชุดเทคพวกนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นระดับสีขาวนะครับ ระดับเริ่มต้นเลยนะครับ Element 1,000 นะครับ แล้วก็ ยาคูณ 15 20 ถังนะครับ ก็แพ็คนี้จะไม่ได้ของในตู้เซฟนะครับ แพ็คละ 20 แพ็คเอาชีวิตรอดเริ่มต้น ต่ำสุดเลยนะครับ แพ็คที่ 2 มานะครับ แพ็คที่ 2 ถึงแพ็คที่ 5 นี่ก็จะได้ของในตู้เซฟนะครับ แพ็คที่ 2 นี่ก็คือแพ็ค50 ทูวอลเล็ตนะครับ ก็จะได้นกค่าพลังเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้ อาวุธฟาร์มต่างๆนะครับ ตามนี้เลยนะครับ 50 นี่ก็ยังได้เขาเรียกว่าชุดเทคเป็นระดับสีขาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็คือเครื่อง craft เทคนะครับ เครื่องปั่นไฟเทคนะครับ แล้วก็ <coughs> พื้นเทค1อัน แล้วก็ตู้เซฟเอาไว้ใส่ของนะครับ เดี๋ยวถ้าคน donate แพ็ค50 พี่ก็จะไปเสกของใส่ให้นะครับ element 1,000 นะครับ แล้วก็ยาคูณ 15 20 ถังนะครับ ยาฟีโรโมนเขียวแดงก็อย่างละ 20 เลยนะครับ ผง amber 100 นะครับ ลูกอมก็ 100 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ป้อมแสงอยู่ 10 ป้อมนะครับ พร้อมกระสุนเลยนะครับ อันนี้แพ็คที่ 2 นะครับ เป็นแพ็คละ 50 นะครับ ก็ แพ็คที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ จะได้ของในตู้เซฟประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เด็กซีเมนต์อย่างละ 50,000 นะครับ ของที่สล็อต 5,000 นี่อย่างละ 50,000 หมดเลยนะครับ ก็ประมาณ 1 ตู้เซฟเลยนะครับ ก็ตั้งแต่แพ็คที่ 2 ถึงแพ็คที่ 4 นะครับ ก็จะได้ของ1ตู้เซฟแบบนี้นะครับ แล้วก็แพ็คที่ 5 ก็จะได้ของเยอะกว่าเพื่อนนะครับ นี่แพ็คที่ 3 นะครับ ก็เป็นแพ็คนกยักษ์ 100 นะครับ นกยักษ์ก็ค่าพลังประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในตัวนกยักษ์ก็จะได้ของเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ ก็อุปกรณ์ฟาร์มนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นชุดเทค ระดับสีขาวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่มเข้ามาก็จะได้พวกนี้มาด้วยนะครับ นี่นะครับ จะได้เขาเรียกว่าเครื่องปั่นไฟเทค2เครื่องนะครับ นะครับด้วยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มเข้ามาก็คือ จะได้ element อยู่ 5,000 element นะครับ แล้วก็ป้อมแสงนี่ 50 ป้อมนะครับ นี่นะครับได้ลูกกระสุนอีก 50 นะครับ นี่แพ็คละ 100 นะครับ แพ็คที่ 3 นี่ก็คือ แพ็คที่ 3 นี่แพ็คที่ 4 นะครับ แพ็คที่ 4 นี่ 150 นะครับ เราจะได้นกยักษ์ค่าพลังประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็อุปกรณ์ฟาร์มนะครับ แพ็คที่ 4 นี่ก็จะได้ชุดเกราะ armor สีฟ้าแล้วนะครับ ได้ระดับสีฟ้าแล้วค่าพลังป้องกันนี่ก็ประมาณ 9,400 นะครับ นี่นะครับ ก็ พวกปืน Tek โล่ Tek ก็ระดับสีฟ้าแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัว Tek ก็ armor ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้เครื่องปั่นไฟ Tek 5 อันนะครับ 5 เครื่องเลยนะครับ เครื่อง craft Tek นะครับ แล้วก็ยาฟีโรโมนนะครับอย่างละ100เลยนะครับ แล้วก็ได้บูปินสร้างบ้าน Tek ด้วยนะครับ 1 เซตนะครับ element อีก อยู่ประมาณ 10,000 element นะครับ แล้วก็จะได้ป้อมแสงนี่อยู่ประมาณ 100 ป้อมนะครับสำหรับแพ็ค150นะครับ 100 ป้อมเลยนะครับ แล้วก็แพ็คสุดท้ายนะครับก็คือแพ็คที่ใหญ่สุดนะครับ อันนี้ก็คือแพ็คละ 500 wallet นะครับ ก็ใคร donate แพ็คนี้ก็จะได้ของตามในคลิปเลยนะครับ ในนกก็จะได้นกค่าพลังประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะได้ของ ผง amber อยู่ 200 ยาคูณ15 อยู่ 200 นะครับ อย่างละ 200 เลยนะครับ แล้วก็จะได้เขาเรียกว่าแผ่น element อยู่ 20,000 element นะครับ แล้วก็ป้อมปืนนี่ก็ 100 ป้อมนะครับ นี่นะครับ 100 ป้อม แล้วก็พิเศษมาก็จะได้ เขาเรียกว่าบูปินนะครับ นี่นะครับ เป็นบูปิน เขาเรียกว่า armor ตันนะครับ อยู่ประมาณ 84 ชิ้นนะครับ นี่นะครับ ที่พี่จัดเตรียมไว้ให้นะครับ พวกที่เป็นของระดับฟ้าหมดเลยนะครับ อันนี้แพ็คละ 500 นะ แพ็คสุดท้ายแล้วก็ ของในตู้เซฟก็จะได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ อย่างละ 100,000 นะครับ นี่นะครับ เหล็ก 100,000 ซีเมนต์ 100,000 พวกนี้ สล็อตที่ 5,000 นี่จะได้ 100,000 หมดเลยนะครับ มันก็ล้นไปประมาณ 2 ตู้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็แล้วก็แพ็คสุดท้ายนี้ก็ใครที่เข้าเล่นช่วงนี้ก็จะรับสัตว์ไปเลยนะครับ อีก 5 ตัวนะครับ ให้เลือกสัตว์ได้ 5 ตัวเลยนะครับ แพ็คที่พี่ จัดแพ็ค 500 เนี่ยนะครับ ให้เลือกสัตว์ที่พี่ donate ในเซิร์ฟมาได้ 5 ตัวนะครับ ตัวไหนก็ได้นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือแพ็คสำหรับ PVE นะครับ เดี๋ยวเราจะไปโปรโมทเซิร์ฟ PVP กันว่ามีแพ็คอะไรบ้างนะครับ ก็เซิร์ฟนี้ก็เล่นกันแบบสบายๆนะครับ ก็ทุกวันเสาร์ก็จะมีกิจกรรมให้เล่นกันนะครับ แล้วก็คนที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟก็ให้เข้าไปอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ มันก็จะมีกลุ่มของเซิร์ฟให้เขาเรียกว่าติดตามข่าวสารของเซิร์ฟ เวลาพี่มีข่าวสารอะไรพี่ก็จะไปโพสต์ในกลุ่มไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น แพ็คของเซิร์ฟ PVE นะครับ นี่ 5 แพ็คนะครับสำหรับเซิร์ฟ PVE นะครับ แล้วก็เซิร์ฟ PVP เดี๋ยวเราไปเจอกันในเซิร์ฟ PVP เลยนะครับ เอาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในเซิร์ฟ PVP ต่อนะครับก็กด PARK เลยนะครับ แล้วก็กดข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ OO แล้วก็เอเชียนะครับข้างหลังนี้นะครับให้ปรับเป็นงี้เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ T07 เหมือนเดิมนะครับ ก็จะขึ้นมา2เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็กดข้างล่างเลยนะครับเป็นเซิร์ฟ PVP นะครับ รหัสนี้ก็จะให้หลังจากที่ทักมารายงานตัวแล้วก็ donate 1แพ็คนะครับ เมื่อเข้ามาก็ให้วิ่งหาที่สร้างบ้าน เจอแล้วก็ทักมาเอาแพ็คเริ่มต้นที่ตัวเอง donate เข้าไว้นะครับ ก็ให้ตั้งชื่อตัวละครเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับเซิร์ฟนี้นะครับ แล้วก็แคปรูปกดรูปกระเป๋าแล้วก็แคปหน้าจอส่งชื่อตัวเองในเกมมานะครับ ตัวนี้เลยนะครับกดตรงนี้นะครับรูปกระเป๋านะครับ นี้นะครับก็จะเป็นรูป ตัวละครของเรานะครับ พี่กดให้ดูนะครับ นี่นะครับ กดหน้านี้แล้วก็แคปหน้าจอส่งมานะครับ เซิร์ฟ PVP ก็จะมีอยู่ 4 แพ็คนะครับ เริ่มต้นด้วย เดี๋ยวพี่ขอปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ เสียงเพลงบอสมันดังมากเลยนะครับ ก็จะมีแพ็ค 20 เหมือนกันนะครับ ของก็จะได้เหมือนกันในเซิร์ฟ PVE เลยนะครับ นี่นะครับก็ จะได้ชุดเกราะอุปกรณ์ฟาร์มแล้วก็ ชุด Tek armor สีขาวเหมือนกันนะครับ ได้เขาเรียกว่า แผ่น element 1,000 นะครับ แล้วก็ยาคูณ 15 อีก 20 ถังนะครับ แพ็คที่ 2 นี่ก็คือแพ็คละ 50 นะครับ ก็ แต่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับของก็ armor จะ แรงกว่าของ PVE นะครับ นี่นะครับ ชุดเกราะ armor ก็ยังเป็นระดับสีขาวอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับได้เครื่องปั่นไฟ Tek 1เครื่องนะครับเครื่อง craft 1เครื่องแล้วก็พื้น Tek แล้วก็ตู้เซฟนะครับ แพ็ค50ขึ้นไปนะครับก็จะได้ของในตู้เซฟนะครับ แล้วก็ยาฟีโรโมนเขียวแดงพวกนี้นะครับ แล้วก็จะได้ป้อมอยู่ประมาณ10ป้อมนะครับสำหรับเซิร์ฟสำหรับแพ็ค50นะครับ แล้วก็ของในตู้เซฟก็จะได้ เหมือนกันในเซิร์ฟ PVE เลยนะครับอย่างละ 50,000 นะครับ นี่นะครับ แพ็คที่2ที่3ที่4นะครับก็จะได้ของ1ตู้เซฟประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็แพ็คที่3นะครับก็เป็นแพ็ค100นะครับ ก็จะได้ของ เยอะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เพิ่มชุดเกราะให้นะครับสำหรับเซิร์ฟ PVP นะครับเซิร์ฟ PVE นี่ไม่ให้นะครับให้แต่ชุด Tek นะครับ นี่เลยนะครับ ชุด Tek ก็จะได้ armor เป็นระดับสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ได้เครื่องปั่นไฟ Tek อยู่2เครื่องนะครับ นี่นะครับเครื่อง craft แล้วก็ของ1ตู้เซฟนะครับทรัพยากรนะครับ ก็ยาฟีโรโมนพวกนี้ก็อย่างละ100นะครับ แล้วก็จะได้แผ่น element อยู่ 5,000 element นะครับ แล้วก็ป้อมปืน100ป้อมนะครับไม่ใช่50ป้อมนะครับ สำหรับแพ็ค100นะครับ นี่50ป้อมนะครับ แล้วก็ แพ็คสุดท้ายนะก็คือแพ็ค150นะครับ นี่นะครับก็จะได้นกค่าพลังประมาณนี้เลยนะครับ เลือดอยู่ประมาณ180,000ถึง 100,000นะครับยังไม่ได้อัพค่า stack 60นะครับ ก็จะได้ ของฟาร์มนะครับ อันนี้ก็จะได้ชุดเกราะเป็นระดับสีฟ้าแล้วนะครับ armor ค่าพลังป้องกันอยู่ประมาณ 9,400 นะครับ นี่นะครับ ปืน Tek ก็ damage อยู่710นะครับ โล่นะครับหน้ากากนะครับ แล้วก็จะได้ <coughs> เครื่องปั่นไฟ Tek อยู่5เครื่องนะครับสำหรับแพ็ค150ตัวนี้นะครับในเซิร์ฟ PVP นะครับ แล้วก็ตู้เซฟ1ตู้นะครับเอาไว้ใส่ทรัพยากรที่พี่จะเสกใส่ให้นะครับ แล้วก็พวกลูกอมยาคู15นี่อย่างละ100เลยนะครับ แล้วก็จะได้เขาเรียกว่าแผ่น element อยู่ 10,000 element นะครับ แล้วก็จะได้ชุดบูปินสร้างบ้าน Tek 1เซตนะครับ แล้วก็จะได้ ป้อมปืนอยู่100ป้อมนะครับสำหรับแพ็ค150นะครับในเซิร์ฟ PVP นะครับ แล้วก็สำหรับแพ็ค500 ในเซิร์ฟ PVP นี่ ถ้าใครสนใจก็ลองสอบถามได้นะครับ ถ้าจะเอานี่พี่ก็จะจัดให้ได้นะครับ แต่ หลักๆก็จะมีอยู่ 4 แพ็คนี้นะครับ ถ้าจะเอาแพ็ค500 พี่ก็บอกล่วงหน้านะครับ พี่จะจัดเตรียมไว้ให้นะครับ เพราะเซิร์ฟ PVP นี่ของจะมีไม่เยอะเหมือนเซิร์ฟ PVE นะครับ ถ้าจะเอาพี่ก็จะจัดเตรียมไว้ให้นะครับ บอกล่วงหน้าได้นะครับ แต่ละแพ็คก็จะพยายามจัดเตรียมมาให้เหมือนต้องการทั้งสองเซิร์ฟเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมาเขาเรียกว่าโปรโมทแพ็คใหม่สำหรับการรับเข้าเล่นใหม่สำหรับทั้ง2เซิร์ฟเลยนะครับ ทั้งเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนการรับเข้าเล่นใหม่นะครับ ทุกคนที่เข้ามาเล่นต้อง donate 1แพ็คแล้วก็รายงานตัวนะครับ ตามที่พี่พิมพ์ส่งไปในแชทนะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง การรับเข้าเล่นในเซิร์ฟนะครับ เพราะ ไม่เลือกคนเข้านี่มันมีปัญหาเข้ามาเยอะนะครับ รับสายฟรีก็สายฟรีบางคนก็เล่นดีนะครับ แต่บางคนก็เข้ามาเกรียนมาป่วนใช้โปรมาพังบ้านแอดมินนะครับ ก็เลยตอนนี้ต้องปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับ จากเขาเล่นก็ต้อง donate 1แพ็คนะครับ ถึงจะได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วก็ ถ้าผู้เล่นสายฟรีถ้ามีประวัติดีๆมาพูดคุยกับพี่อาจจะรับเขาเล่นอยู่นะครับ แต่ก็ต้องดูนะว่าประวัติการเล่นเคยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้องแบบสอบสวนไต่สวนนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเล่นได้ในเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟ PVP นี่ก็เป็น PVP ทั้ง 7 วันเลยนะครับ ก็มีกฎกติกาต่างๆนะครับ เข้ามาขอดูได้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่ากฎธงขาวเข้ามาคุ้มครองผู้เล่นใหม่ 7 วันแล้วนะครับ ก็สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเซิร์ฟ PVP ทั้ง map เลยนะครับ กฎกติกามีไม่เยอะนะครับเซิร์ฟ PVP นะครับ สามารถสร้างบ้านได้ทุกที่เลยนะครับ แต่เซิร์ฟ PVE นี่ก็จะมีกฎอยู่ประมาณ 10 กว่าข้อนะครับ ก็สนใจเล่นเซิร์ฟแนวไหนก็ทักมาขอเขาเล่นได้นะครับ แล้วนะคลิปวิดีโอนี้พี่ก็มาโปรโมทเซิร์ฟเขาเรียกว่าทั้ง2เซิร์ฟนะครับเป็นเซิร์ฟ PVE และเซิร์ฟ PVP ใหม่นะครับ เป็นแพ็คใหม่นะครับที่พี่จัดเตรียมมานะครับ ก็เพิ่มของเข้าไปให้แล้วนะครับ สนใจ donate แพ็คไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แล้วนะคลิปวิดีโอนี้ก็มาโปรโมททั้ง2เซิร์ฟแค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็จะรับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ แค่น้องๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามกดรูปกระดิ่ง แล้วก็ เป็นกำลังใจพี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นกำลังใจที่ดีให้พี่เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็มาโปรโมทเซิร์ฟแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ